สาธุสาธุขอให้เจริญในธรรมวินัยยิ่งยิ่งขึ้นไป นิมนต์ท่านเอ มีอะไรจะให้ช่วยแนะนำเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน
มันมีเป็น
จากเมื่อครั้งก่อน
ครับ
คุยกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับส่วนเมื่อเช้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าอาจารย์
เมื่อเช้าไปบิณฑบาต
ครับอย่างตอนที่บิณฑบาตเดินไปนะอาจารย์ ผมรู้นะครับ ผมรู้เวลาผมเห็นรูปเห็นอะไรเนี่ยทางตาทางหูเนี่ย
อ่า
ผมผมรู้อาจารย์ อากาศเย็นอากาศร้อนเนี่ยผมรู้ แต่การรู้ของผมเนี่ยในบางครั้งอะอาจารย์ถ้าผม ถ้าผมเดินไปแล้วผมไม่ใส่ใจอะไรเลยอะ มันจะไม่รู้
อ่าถ้าไม่ใส่ใจคือมันไม่รู้
มันไม่รู้อะไรเลยอาจารย์
มันไปรู้อีกที่หนึ่ง
มันรู้อย่างเดียวว่ากำลังเดิน
อ๋อรู้รู้ในรูปรู้ในอาการที่กำลังเดิน
รูปเดิน ใช่ใช่ครับรู้แค่นั้น
รู้กระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง
ก็ ถ้าไม่ใส่ใจก็ไม่รู้อีกอาจารย์
อ่า อันอันนั้นก็ชื่อว่าใส่ใจอยู่นะ
ครับ
จึงรู้ว่ามันมีการกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง
ครับ
มันชื่อว่าใส่ใจถ้าหากว่าไม่ได้ใส่ใจมันจะไม่รู้
ครับ
นะ
ผม ถ้าเกิดสมมติว่าผมอยากรู้อะไรเนี่ยผมก็แค่ อ่าตั้งเหมือนกับตั้งสติอะอาจารย์
อืมไอ้ตรงที่ตั้งสติตรงนี้คือตั้งใจนะ
ครับครับ
จะให้มันรู้
ใช่ใช่ผม
มันต่างกับไอ้ตรงเมื่อกี้ที่รู้
ครับ
แบบไม่ตั้งใจตรงนั้นนะแต่จริงๆไอ้ตรงที่รู้ที่แรกกันเนี่ย
ครับ ครับ
ชื่อว่าตั้งใจนะแต่ถ้าไม่ตั้งใจเขาจะไม่รู้หรอก
ครับ ใช่มันจะไม่รู้เลยอาจารย์
แต่พอตั้งใจอีกอย่างเข้ามาตอนมาทีหลังก็ตั้งใจจะดูจะกำหนดตัวเนี้ย
ใช่ ใช่อาจารย์มันจะมันจะรู้หมด
ตรงนี้ไม่ใช่ความหมายที่ผมนำเสนอนะ
ฮะ
คือตั้งใจตัวเนี้ยมันจะมีจุดศูนย์รวมและจะเพ่งไปหาอารมณ์แต่ตรงที่รู้อารมณ์ทีแรกอ่ะ
ฮะฮะ
เช่น กำลังเดินไปแล้วก็รู้สึก ทุกข์ปวดเมื่อย
ครับครับ
หรือว่ากระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง
ครับ
นั่นแหละรู้สึกอย่างนั้นที่ผมที่ผมให้รู้คือรู้อย่างนั้น
อ๋อ ผมเป็นอาจารย์เพราะว่าผมเดินไปวันเนี้ย แล้วเท้าผมเนี่ย มันถอดรองเท้าอาจารย์แล้วมันเดินค่อนข้างไกลแล้วมันเจ็บ
ใช่มันต้องไปรู้ กระทบเย็นร้อนอ่อนแข็ง
ครับ
ตรงนั้นนะฮะนั่นแหละขณะนั้นชื่อว่าเราใส่ใจแล้วนะเราถึงรู้ แต่ถ้าเราตั้งใจจะดูอีก มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว
อ๋อมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจารย์
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
มันแบบตั้งใจแล้วมันจะมีรวมมีเพ่ง
ครับ
เอาเอาอย่างเช่นลองเล่าต่อมาดิพอคิดว่าจะดูจะกำหนดอะ
ครับ
ตั้งใจนี่มันมีจุดศูนย์รวม
ฮะมันจะรวมอยู่
รวม รวมที่กายหรือรวมที่ใจ
มันรวมอยู่ที่ใจอาจารย์
นั่นแหละแล้วก็จะเพ่งไปหาอารมณ์
ครับ
แต่เทียบเคียงให้เห็นว่าที่แรกที่เขารู้อ่ะ
ฮะ
เขายังไม่มีรวมอะไร
อ๋อไม่มีครับอาจารย์
เขาก็รู้แต่อารมณ์เย็นร้อนอ่อนแข็งปวดเมื่อย
ก็
ทุกข์แค่นั้นเอง
รู้ตามสภาพเลยอาจารย์
อ่าให้รู้ตามปกติธรรมดาอย่างนั้นนะอย่างนั้นชื่อว่าเราใส่ใจแล้วนะ
ครับ ครับ
ถึงรู้ไงแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจก็คือไม่รู้
ครับ และอย่างวันนี้เดินไปอ่ะอาจารย์ตอนเจอหมาวิ่งออกมาผมเกิดโทสะ
อ่าก็ให้รู้อีกแต่โทสะเนี่ยเกิดที่หลัง
ครับ
แต่ต้องหมามาก่อนเห็นก่อนได้ยินก่อน
เห็นก่อนครับอาจารย์
อ่านั่นแหละมาก่อนตัวนั้น
ฮะพอเห็นปุ๊บเจอหมาปุ๊บแล้วก็เกิดโทสะพอเกิดโทสะจิตมันปรุง
เออ แต่ผมเฉยๆไม่ได้เกิด
ปรุง
อะไรก็มันหรอกรู้เพราะรู้อยู่ว่าหมามันเป็นอย่างนี้ของมัน
ครับ ครับ
มันเหมือนกับ หมาเนี่ยนะมันเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
มันดุเฉพาะที่บ้านมัน
อ๋ออ๋อถ้า
พอออกไปจากนอกบ้านมาแล้วเนี่ยมันไม่ดุหรอกครับเดินตามถนนหนทางอะไรมันก็ไม่ดุอะไรแบบนั้นหรอก
อ๋อมันถือว่าอ๋อถนนนี่เป็นเขตสาธารณะ
มันเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อ
มันเฝ้าบ้านมันดูแลบ้านอยู่ใครจะ มามันก็จะทักทายปราศัยแบบนั้นนะฮะเจ้าของบ้านแบบนั้นนะ
อ๋อ
มันเป็นหน้าที่ของมัน
ครับ
นะ ผมเองก็รู้แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรก็มันหรอก บางทีเราไม่ไม่สนใจก็มันนะมันก็เลิกไปเอง
ฮะ
เพราะว่ามันเห็นพาไม่สนใจมันก็ไปมันเดี๋ยวมันก็เข้าบ้านของมัน
ครับ
เพราะเราไม่ได้ไปเข้าบ้านมันอ่ะ
ฮะ
มันมันหวงบ้านมันเจ้าของบ้านนั่นแหละ หรือว่าเจ้าถิ่นนั่นแหละ มันเป็นอย่างเงี้ยของมันปกติของมัน
ครับ
มันทำหน้าที่ของมันพูดง่ายๆนะ ทำหน้าที่ดูแลบ้าน คอยเฝ้าบ้าน เป็นเหมือนเจ้าของบ้าน
ครับ อาจารย์ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ บางวันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมปฏิบัติได้ดีมากเลย บางวันก็เหมือนกับปฏิบัติไม่ได้เลย
ก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
มันเป็นเพราะอะไรอะครับอาจารย์
ให้เรียนรู้บางทีมันมีเหตุปัจจัยมันมาเหมือนกัน
อ๋อมันมีใช่ไหมครับ
มีแต่ว่าบางทีมันอาจจะเกิดจาก สภาพสิ่งแวดล้อมก็ได้
ครับ
นะหรือเกิดจากอุตุก็ได้ อาหารก็ได้เนี่ยมันมีหลายอย่างเขาเรียกว่าอสัปปายะ
อ๋ออาจเป็นไปได้ช่วงที่มันหนาวหนาวมากๆอะ
เอออันนี้เขาเรียกอุตุไม่สัปปายะ
ครับ
เนี่ยบางทีมันหนาวเกินไปร้อนเกินไปเนี่ยเขาเรียกว่าอุตุไม่สัปปายะ
ผมปฏิบัติไม่ได้เลยอาจารย์
อุตุก็คือฤดูเย็นร้อน
ครับ
ร้อนเกินไปหนาวเกินไป ก็ทำให้ไม่สะดวก
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยก็เรียกว่าอสัปปายะ ฤดูไม่สะดวกแก่การปฏิบัติ
ครับ
มันมีสัปปายะตั้งหลายอย่างเห็นไหมอันนี้เกิดจากฤดูหนาวไปร้อนไป เห็นไหมมันไม่สะดวกแก่ร่างกายมันก็เป็นได้หรืออาหารไม่สัปปายะ บางที มันมันไม่ถูกกันมันแสลงต่อโลกเรามันก็ทำให้ไม่สะดวกเหมือนกันมีหลายอย่างต้องดูสมุฏฐานมัน แต่ไม่ต้องไปกังวลกับมันหรอกให้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่ไม่สะดวกแล้วนะ อ่ามันเช่นอุตุไม่สัปปายะแล้วอ่ามันก็มีวิธีแก้ทำยังไงล่ะ ถ้าอย่างผมนี่มันจะมี ยาที่ร้อนๆ เช่นขิง
อ๋อขิง
มาใส่น้ำร้อนนะหรือกาแฟ
ฮะ
เนี่ยมันก็มันเพิ่ม ธาตุไฟของผมมันธาตุไฟ มันไม่ปกติธาตุไฟมันอ่อนต้องไปเพิ่มธาตุไฟให้มันถ้าหนาวเกินบางทีก็นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
บางทีต้องเอา ไอ้ที่ ทำความร้อนนะนะใส่เอาไว้ข้างหลัง
ครับ
เสียบไฟฟ้า
อาจารย์มีด้วยเหรอครับ
มีต้องใช้ไม่นั้นผมนอนไม่หลับหรอกเพราะว่ามันมีผมธาตุไฟมันพิการ
อ๋อ
มันมีปัญหาเรื่องนี้นะถ้าหนาวจัดนี่ไม่อยู่นะแต่ถ้าร้อนไม่มีปัญหา มันก็เนี่ยเขาเรียกว่าอุตุไม่สัปปายะ มันต้องดูสภาพสิ่งแวดล้อม จะเอาให้มันพอดีสัปปายะทุกเรื่องทุกอย่างมันก็ไม่ได้หรอกมันก็ต้องขึ้นอยู่ที่เหตุปัจจัยของมัน
เพราะว่าผมออกมานั่งข้างนอกไม่ได้เลยอาจารย์ลมมันก็แรงแล้วมันก็เย็น
อ่าข้างนอกลมมันเย็นมันหนาวมันมันก็ไม่สัปปายะ
โอ้โหเย็นมันหนาว ครับ
ร่างกายเรามัน มันถูกกับความเย็นมากมันก็ไม่สัปปายะ
แต่ผมกลับเกิดโทสะนะอาจารย์
ก็ใช่มันเกิดโทสะก็ได้เพราะว่ามันไม่ชอบ
อ่า
ไม่ชอบกับอากาศที่มันเย็นมันหนาว
ครับ
ก็มีวิธีป้องกันได้ ใช้ยาก็ได้ใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนก็ได้นะ และถ้าสนใจก็ หามาได้นะอย่างกระเป๋าที่ผมว่าเนี่ยเป็นกระเป๋ายาวสักคืบหนึ่งแล้วก็เสียบปลั๊กไฟฟ้า
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เอามาใส่หลังหรือมาใส่ตรงที่มันปวดอ่ะ
ครับ
เพราะผมมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทแล้วก็ไปผ่ามาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอามาพึกอะไรนี่แหละก็ใช้ตัวเนี้ย
ครับ
ช่วยแก้ทุกข์ได้ เขาเรียกว่าโรคทรมานก่อนตาย เป็นมาสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห
ตายเมื่อไหร่เลิกเผาเมื่อไหร่เลิกหมดนะ
ก็เมื่อนั้น
หายทุกโรคแต่เผา
หายหมดเลย
เออแต่ตอนนี้มันยังไม่ตายทรมานก่อนตาย ก็เรียนรู้กับมัน
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าตอนเดินอยู่อะอาจารย์บางครั้งเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมก็มีความเพลินเหมือนกันนะอาจารย์
เอาเพลินก็ให้รู้เขาก็ไปทางอื่นได้แต่ส่วนมากเพลินนี่ก็คือคิดเพลินฟุ้งเพลิน
ฮะ ครับ ผมจะมองต้นมองต้นมองภูเขาแล้วก็เพลินไปกับพวกนี้
ธรรมชาติก็ได้
ครับ
ก็ไม่เป็นไรให้รู้แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปอย่างนั้นตลอดเนี่ยเดี๋ยวก็ก็มา เพราะว่ามันกำลังเดินอยู่อะ
ครับ
มันก็ต้องมารู้สิ่งรอบข้าง
อาจารย์ครับ
เสียงรถมาเสียงหมาเห่าเสียงนู่นนี่นั่นอะไรมันก็มีรอบทิศทาง
ครับแต่ตอนที่เพลินนี่ผมจะไม่รู้รูปเดินเลยนะอาจารย์ไม่รู้เลย
อ้าวบางทีคิดเพลินฟุ้งเพลิน
ครับ
ดูเพลินฟังเพลินอะไรเนี่ยไอ้เพลินนี่มันเป็นเรื่องของอกุศลเขาอะเขาก็ไม่มารู้เนื้อรู้ตัวอะไรหรอกแต่พอรู้ว่าเขาเพลินเขาก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวได้
ดูเพลิน เพลินนี่เป็นโทสะไหมครับอาจารย์
เพลินนี่มันอาจจะเป็นโมหะ
อ๋อเป็นโมหะใช่ไหมครับ
คิดเพลินฟุ้งเพลินแล้วมันไม่มีสติอะ
ครับครับ
เป็นประเภทพวกโมหะ
ครับ
หรือบางทีก็มีโลภะหรือโทสะเข้ามาร่วม
แต่ไปเดินนี่อารมณ์มันก็หลากหลายนะครับอาจารย์ แต่ว่าผมอะดีหน่อยตรงที่ผมอยู่กับเขาได้นะ
เออต้องอยู่กับเขาให้ได้แล้วก็
ครับ
เข้ากับธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่สิ่งแวดล้อม
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องรับทุกอารมณ์ทุกทวาร ทุกวิญญาณ เรียกว่ารู้ให้เขา ทุกอารมณ์ทุกทวารรับรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วแต่ เขาจะรู้ได้ เนี่ยเสียงมาปั๊บเขาก็รับแล้วเพราะประสาทหูยังดีแต่ถ้าประสาทหูไม่ดีน่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะนั้นไม่ต้องกลัวหรอก
หู
แต่รู้แล้วอย่าไปทำอะไรกับเขาอย่าไม่ชอบเขาอย่าไปกัดเคืองหาวิธีทำ
หู
วิธีแก้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่ต้องทำอย่างนั้น
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาก็หมดไปเขาไม่ได้มามีตลอดหรอกเดี๋ยวเสียงอื่นก็มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีตลอด ถ้าเข้าใจเขาแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกเข้ามาก็รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาอีกก็อย่างเงี้ยอารมณ์หกทวารหกวิญญาณหก มีตลอดเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาอีกแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยเขาก็มาอยู่เรื่อยเขามีปัจจัย มีประสาทหูยังดี มีช่องว่างมีเสียงปรากฏมีมนสิการปัจจัยก็พร้อมอย่างเงี้ยเขาก็ได้ยินก็เอง เดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดเสียงเขาก็หมดไปไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าเราไม่มีอะไรกับเขาอ่ะก็มามาไปไปอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรที่ น่าเป็นห่วง แต่ที่เคยทำมาแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วง
ครับ
อาการน่าเป็นห่วงว่ามันเข้าถ้ำอยู่เนี่ยตอนนี้มันออกจากถ้ำแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
ครับ ครับอาจารย์ครับอย่างน้อยเนี่ยการปฏิบัติของผมเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกเครียดนะอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยเครียดตอนมาใหม่ๆอ่ะผมเครียดเครียดมาก
เครียดเพราะอะไรอ่ะ
เครียดเพราะว่าผมไม่เคย ผมมีความรู้สึกว่ามันต้องรับรู้ทุกทวารนะอาจารย์มันเหมือนผึ้งแตกรังอย่างที่อาจารย์บอกอะแล้วผมรับไม่ค่อยได้
อ๋อ
ผมจะติดอยู่กับการนิ่งสงบซะมากกว่าอาจารย์
นั่นแหละเราเคยเข้าถ้ำอยู่ไงควบคุมบังคับมันอยู่
แล้วมันเป็นโทสะด้วยอาจารย์